สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายแบบดังขับยาริสพุ่งเสยท้ายรถบรรทุกบนด่วนเมื่อเวลา สามนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจโทพิเชษฐ์ก้อนแพงรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทางด่วนหนึ่งรับแจ้งเหตุรถยนต์พุ่งชนรถบรรทุกบนทางพิเศษฉลองรัฐรามอินทราอาจนรงค์ทิศทางมุ่งหน้าสุขาภิบาลห้าแขวงนวลจันทร์เขตบึงกุมกรุงเทพมหานครจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หน่วยกู้ภัยทางด่วนอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงและมูลนิธิร่วมกตัญญูอดีตนายแบบเจ้าของร้านย่าน อาร์ ซี เอ ขับยาริสพุ่งเสยท้ายรถบรรทุกบนด่วนฉลองรัฐที่เกิดเหตุอยู่ใกล้ทางลงรามอินทราพบรถบรรทุกสี่ล้อยี่ห้อนิสสันทะเบียนบใบไม้ต่อเต่าแปดศูนย์ศูนย์ห้านนทบุรีสภาพพลิกคว่ำตะแคงซ้ายกีดขวางกลางถนนโดยมีอุปกรณ์เครื่องมือทำความสะอาดกระจายเกลื่อนบริเวณดังกล่าวห่างกันหนึ่งร้อยเมตรพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ายาริสทะเบียนห้ากไก่ยอผู้หญิงสองแปดสี่ห้ากรุงเทพมหานครจอดอยู่สภาพพังยับเยินทั้งคันส่วนคนขับกระเด็นออกมานอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนนทราบชื่อคือนายประสิทธิ์ชัยขอสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้บริหารร้านอาหารแห่งหนึ่งย่าน อาร์ ซี เอ สภาพศพสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวลายสีดำนุ่งกางเกงขายาวสีดำตามร่างกายมีบาดแผลที่ใบหน้าแขนขาหักผิดรูปกระโหลกศีรษะแตกเจ้าหน้าที่จึงทำการปิดการจราจรชั่วคราวบริเวณที่เกิดเหตุเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสามรายทราบชื่อนายอาทิตย์พิรมไกรพักนางสาวพรพันธ์สารีพันธ์โดยทั้งสองคนเป็นคนงานทำความสะอาดบนทางด่วนและนางสาวชัชวรรณขอสงวนนามสกุลซึ่งนั่งมากับรถของผู้ตายเจ้าหน้าที่จึงนำตัวทั้งสามรายส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์จากการสอบถามนายธนัทพงศ์ขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบแปด ปีพยานซึ่งขับรถกระบะคู่กันมากับรถของผู้ตายให้การว่าตนขับรถขึ้นทางด่วนมาจากย่านคลองตันเพื่อกลับบ้านพักย่านสายไหมโดยขับรถวิ่งมาเรื่อยๆส่วนผู้ตายไม่รู้ขับรถขึ้นมาจากที่ไหนโดยขับตามหลังมากระทั่งถึงบริเวณช่วงทางเบี่ยงก่อนลงรามอินทราเห็นรถผู้ตายวิ่งอยู่เลนซ้ายโดยมีรถยนต์อีกคันชะลออยู่ด้านหน้าจู่ๆรถผู้ตายก็เร่งเครื่องวิ่งปาดเบี่ยงออกทางเลนขวาก่อนพุ่งเสยท้ายรถบรรทุกคนงานอย่างแรงด้านคนงานทำความสะอาดให้การว่าก่อนเกิดเหตุมีคนงานประมาณสิบคนกำลังฉีดล้างแบรีเออร์คอนกรีตขอบทางด่วนตั้งแต่ทางขึ้นด่วนลาดพร้าวจนมาถึงบริเวณช่วงทางเบี่ยงลงรามอินทราโดยขณะทำงานมีการวางกรวยและมีรถบรรทุกสี่ล้อจอดเปิดสัญญาณไฟเตือนไว้ จู่ๆก็มีรถยนต์สีขาววิ่งมาด้วยความเร็วพุ่งเสยท้ายรถบรรทุกจนพลิกคว่ำตะแคงทำให้คนงานที่กำลังทำความสะอาดแบรีเออร์บาดเจ็บสองคนส่วนคนขับรถยนต์ร่างกระเด็นออกมานอนเสียชีวิตและมีหญิงสาวที่นั่งมากับรถยนต์บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรอให้ผู้บาดเจ็บที่มากับผู้ตายอาการดีขึ้นก่อนจะทำการสอบปากคำอีกครั้งและตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวเพื่อสรุปหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ส่วนผู้เสียชีวิตได้นำส่งชันสูตรศพที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก่อนติดต่อให้ทางญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปทั้งนี้ผู้ตายเป็นอดีตนายแบบและอดีตเดือนคณะของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งและยังเป็นหนึ่งในผู้บริหารร้านอาหารย่าน อาร์ ซี เอ อีกด้วย อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ